สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ตอนนี้นะครับระบบ iOS นะครับก็ได้ปล่อยอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดออกมาแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดสามจุดศูนย์ นะครับผม เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ คาดว่าน่าจะปล่อยอัปเดตออกมาเพื่อแก้ไขปัญหาของกลุ่ม iPhone สี่ นะครับ แล้วก็ iPhone ห้า นะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่สามารถจะเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เป็นปกตินะครับ ส่วนระบบ Android นะครับ ก็ได้มีการปล่อยอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่ยังไม่อัปเดตนะครับ ก็สามารถที่จะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดได้แล้วนะครับ ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าหลังอัปเดตนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และจะมีอะไรใหม่ๆบ้างหรือไม่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขออนุญาตกดอัปเดตนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับผมระบบก็จะทำการอัปเดตตัวเองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหน้าหลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมเห็นเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มีแท็บเมนูนะครับสำหรับเอาไว้ลงทะเบียนในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะกดลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะพาเด้งไปที่ตึบลองกดให้ดูนะ ระบบก็จะพาเด้งมาที่หน้าเว็บไซต์ของโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบสี่ นะครับ เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ โครงการนี้เขารับเพียง สี่ ล้านคนเท่านั้นนะครับ เพื่อรับ e-voucher นะครับจำนวน เจ็ดพัน บาทเลยนะครับผม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ G Wallet กันครับ ไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ อ่าเมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดไปที่สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ขอเช็คสถานะล่าสุดสักหน่อย ปึ๊บ อ่า ก็ยังขึ้นข้อความคำว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ โอเค ระบบยังปกตินะครับ ปรากฏตกลงไปนะ เสร็จแล้วมีอะไรโผล่ขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็แท็บเมนูยิ่งใช้ยิ่งได้ก็ขึ้นมานะครับ และแท็บเมนูนะครับ สิทธิ์ที่เราเคยได้นะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ เครื่องนี้ได้เราชนะนะ และขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมแนะนำว่าติดตามช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าผมมีแผนที่จะย้ายโครงการนะครับ จากโครงการคนละครึ่งนะครับ ไปสู่โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผมเนื่องจากว่ามีแผนการใช้จ่ายในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อยู่นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะ ก็กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารล่าสุดนะครับ ทั้งในส่วนของโครงการสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แล้วก็โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ